ทางเลือกใหม่ของสาย healthy นะคะ Flavor Bomb วิธีการดึงรสชาติความอร่อยออกจากวัตถุดิบมารวมกันไว้ ดึงมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ เรามาดูกันนะคะว่าทำยังไง วัตถุดิบพวกนี้นะคะมันจะเป็นวัตถุดิบธรรมชาติที่ให้ความอร่อย สิ่งที่ให้ความหอมจะเป็นพวกหอมกระเทียม รากผักชี แล้วให้ความหวานในที่นี้มันจะเป็นหัวไชเท้า สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะเขาจะเรียกว่าคอมบุหาได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตมีทั้งนั้น อันนี้คอมบุมันจะเป็นสาหร่ายทะเลนะคะ ตัวกระเทียมกับกระรากผักชีนะคะ เราจะมาบุบๆพอให้หอมให้พอแตกๆ เราจะใช้หม้ออเนกประสงค์ 4 in 1 นะคะ ของโซจิรุชิในการทำเวลาเราซื้อมาเนี่ยเขาจะให้กระทะมา 3 แบบบวกด้วยให้ถาดนึ่งมาอีกหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถเอามานึ่งแบบนี้ได้ หรือถ้าเราไม่นึ่งเราสามารถเอามาทำพวกยากินิกุก็ได้นะคะ หรือเราจะใช้หม้อที่เป็นแบ่งสองฝั่งแบบนี้ได้แล้วแต่เราเลย กระเทียมที่เราบุบเมื่อสักครู่นะคะ หอมใหญ่หั่นเป็นชิ้น วิธีการแบบนี้มันคือการคั่วเพื่อที่ว่าให้มีน้ำมันออกจากตัววัตถุดิบโดยที่ไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะคะ ปิดฝานะคะ มันจะได้ร้อนเร็วขึ้น หลังจากที่หอมกระเทียมเขาคลายน้ำมันออกมาแล้วนะคะ เราก็จะใส่อันนี้จะเป็นหัวไชเท้าลงไปเลยนะคะแล้วก็เห็ดหอมเราจะเอาไปแช่น้ำไว้ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยนะคะ แล้วต้มไปให้ความร้อนมันถึงเดือดนิดๆก่อนนะคะ เราถึงจะลดไฟมาเป็นไฟอ่อนพอผ่านไปสักประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เราสังเกตเห็นว่าพอมีฟองปุดๆแล้ว เราลดไฟลงมาเป็นไฟกลาง แล้วตอนนี้ล่ะค่ะที่เราจะใส่สาหร่ายคอมบุลงไปนะคะ เวลาเราใส่คอมบุเราไม่ควรใช้ไฟแบบเดือดๆนะคะ เพราะว่าคอมบุเวลาเราจะดึงความอร่อยออกจากมันเนี่ยไฟกลางๆกำลังดีนะคะ ตัวคอมบุหลังจากต้มแล้วเราสามารถนำไปใช้งานต่อได้ อย่างเช่นเอาขึ้นมาเป็นแผ่นใหญ่ๆ แล้วค่อยไปซอยเป็นเล็กๆๆๆเอาไปกินเป็นสลัดได้ อย่าทิ้งนะคะ ของทุกอย่างเราที่เหลือเราเอาไปทำอาหารอย่างอื่นต่อได้นะคะพอผ่านไปละ1ชั่วโมง เราจะเห็นว่าคอมบุจะนิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะเอาคอมบุออกนะคะ ปรับไฟขึ้นมาแรงสุดให้ตัวน้ำซุปเดือด พอน้ำซุปเดือดเราถึงจะใส่ปลาแห้ง กุ้งแห้งหรือหมึกแห้งอะไรพวกนี้ไป เพราะว่ามันจะได้ไม่คาวนะคะ ใส่ตัวเกลือเข้าไปด้วยนะคะ เป็นการดึงรสขึ้นมาแล้วก็ถนอมอาหารไปด้วยในตัวปิดฝาต้มต่ออีกสักประมาณ 10 นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ เครื่องนี้มันดีมากเลยนะคะ ความร้อนเขาจะดีมาก เพราะฉะนั้นน่ะพอครบ 10 นาทีแล้วปิดเครื่องไปแล้วนะคะ มันยังเดือดต่อไปอีกนะคะ เราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ต่อไปอีกสักครึ่งชั่วโมงนะคะ พอให้เขาเย็นตัวลงสักหน่อยนึงเนี่ยกรองเอาแต่น้ำซุปออกมานะคะ ส่วนที่เหลือเราสามารถเอาไปทำเมนูอื่นๆ ได้ อย่างเช่นเอาไปต้มจับฉ่าย ไปทำเมนูอะไรก็ได้ที่เราอยากทำนะคะ เราจะเอาน้ำซุปที่กรองแล้วเนี่ยเอามาใส่ที่ทำน้ำแข็งแบบนี้ที่เป็นลักษณะเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ รอมันเย็นตัวก่อนนะคะ น้ำซุปอะแล้วก็มาเทใส่ที่ทำน้ำแข็ง แล้วก็ไป freeze เอาไว้ ถึงเวลาพอจะนำมาใช้เราสามารถดึงมาเป็นก้อนๆ เดี๋ยวเราไปทำให้ดูกันค่ะ อยู่บ้านก็นั่งกินสุกี้ชาบูอร่อยอร่อยฟินๆอย่างนี้ได้นะ happy มากๆเลยนะคะ ดูสิน่ากินน่ากิน ใครสนใจหม้ออเนกประสงค์ 4 in 1 แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่นี่เลย